Hello สวัสดีสำหรับชาว AkeMC Gaming ทุกคนทุกท่านนะครับ คลิปนี้เราอยู่ใน map World of BunTurngCraft ใหม่นะครับผม โอเคนะครับ คือ map เก่า มันเป็น CommandBlock แล้วทีนี้กะว่าจะกันโปรสักส่วนหนึ่งได้ แต่ที่จริงแล้วมันกันไม่ได้นะครับ sad ทำไมหน้าดูเศร้าจังวะ นะครับ ก็คือมันกันไม่ได้ ดังนั้นผมก็เลย ย้ายฐานมาเล่นใน map ที่ว่ามันทำ achievement ได้ ที่ว่ามันไม่ได้เปิด command ละกันนะครับ คือโลกที่คล้ายๆกับ BunTurngCraft เลยนะครับ เพียงแต่ว่าจะมีคนที่ไม่ใช่ BunTurngCraft มาเล่นด้วยนะครับ โลกมันพัฒนาไวๆหน่อยเนาะ เวลาแจกแบบจะได้แบบบันเทิงนะครับ โอเค มา นะครับผมก็อันนี้ผมเล่นไว้หน่อยหนึ่งตอน stream เมื่อวานนี้นะครับผม วันนี้ทำอะไรดีอะ อาหารก็ไม่มี ใช่แล้วอาหาร เราต้องเผาอาหารก่อน เผาอาหารกันก่อน แล้วก็อันนี้ไว้เก็บขยะนะครับ อันนี้เกาะของทีมคนอื่นเขา ไม่ใช่ทีมเรานะครับ เอาจริงเราจะต้องเก็บอะไรวะ ซอนโตนเอาไปเลยนะครับ ไอ้ซ้ายเอาไปเลย ขยะนะ อันนี้ให้ ยกให้ โอเค นะครับ เดี๋ยวขอคราฟของแป๊บหนึ่งนะ ปึ๊บ แล้วก็เอาเป็น ไม้สติ๊กนะครับ แล้วจากนั้นเราก็จะเอาเป็นไอเทมที่เป็นขวาน เป็น shovel ประมาณนี้นะครับ โอเค อีกสักอันหนึ่ง ทำ torch สัก2อัน ฝนมันตกอะนะครับ ลงไปขุดเล่นก่อน อ๋อ แล้วก็ โอ้ เป็นน้ำอีกอะแล้วก็ใครที่แบบเล่น BunTurngCraft ไอ map เก่าอยู่เนาะ ก็อยากให้เปิดต่อไหมหรือยังไงนะครับ แต่ผมว่าผมจะไม่ support เรื่อง protect ละ เฮ้ย เหล็กอะทุกคนนะครับ เพราะว่ายังไงมันก็โกงกันได้เนาะ ผมก็จะเปิดให้มันเล่นกว้างๆเลยแล้วกัน คิดว่าไงเอ่ย นะครับ ให้แบบไปเล่นไกลๆกันก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ไปสร้างอารยธรรมที่ไกลๆก็ได้ เพื่อว่ากันคนโปรประมาณนี้นะครับ เพราะว่ายังไงมันก็ใช้โปรแกรมโกงกันได้นะครับ ถ้าเราจะ กันมันคงกันได้ไม่ 100% อยู่ดี เพื่อไม่เสียใจภายหลังผมก็เลยย้ายฐานมาเล่นนี้ดีกว่า นะครับ เดี๋ยวพอสร้างเยอะแล้ว มีคนมาเกรียนอย่างนี้มันจะเป็นอันตรายต่อจิตใจ ของผู้เล่นนะครับ โอเค ขึ้นดีกว่า ได้ แร่พอสมควรจำนวนหนึ่งละ 15 ก้อน เป็นเวลาเป็นอันคุ้มมาก กินไปเดินไปเนี่ย แล้วก็อาหารจะลดอีกแล้วนั่นไง ลดละครึ่งหลอด โอ้โหลดไวจริงๆ นะครับ มา ทอช ทอดมานี่ ทอด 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 เอา ทอดหาย ปึ๊บ ยังตกอีกเหรอเนี่ย ทำไมครับเวลาถือท็อตไม่ยอมสว่างสักทีนะครับ มันควรจะสว่าง มา ลงมาไฟกันในน้ำอ่ะ อะไรว โถ่เอ้ย มา นะครับ เรามีเหล็กแล้วก็เริ่มสบายแล้วแหละบอกเลย นี่ แย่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  อึบ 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 มา มาเร็ว มานี่เร็ว เอา ซอมบี้ ฮัลโหล ตกถ้ำทำไม อยู่ๆก็ตกถ้ำ ขึ้นมา เอาไม่ขึ้นอ่ะ นะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะ ไม่ใช่ดิ เราก็ต้องเอาไปเผาแร่เหล็กนะครับ ตอนที่เหลือก็ให้เขาเผากันเองแล้วกันเนาะ แล้วก็แกะล่ะ เอาแกะหาย อันนู้นจะเป็นเกาะสปาวนะครับ ที่เราไปสปอนตรงนู้นน่ะนะครับ แล้วอาหาร อุ้ย อุ้ย อันตราย อันตราย เลือดจะหมด อันตราย ช่วยด้วย โอ้ แล้วก็ตรงนู้นน่าจะเป็น Ocean Monument นะครับ ตรงนู้นน่ะ นู่นน่ะ นั่นแหละนะครับ ที่สว่างนิดเดียวอ่ะ โอ้ย อาหาร เฮลมี เฮลมี โอเค โอ้ help me อยากกินบะหมี่เลย หิวหมี่ ไม่ดิ ช่วยด้วย โอเค เราต้องคราฟเรือหน่อยนะครับ คราฟเป็นพลั่ว1อัน แล้วก็คราฟเป็นเรือนะครับ เราจะไปหาสถานที่ในการเอาชีวิตรอดใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะครับ ถึงสถานที่แล้วผมก็จะไม่ทำอะไรเพราะว่าเอาไว้คลิปหน้าแล้วกัน ใกล้เช้าละ เดี๋ยวพาไปดูเกาะสปาวหน่อยแล้วกันนะครับ อันนี้เกาะสปาวนะทั้งเกาะเลยนะครับ เกาะนี้เป็นสิทธิ์ของทุกคนในการสร้างอะเนาะ ว่ายน้ำมาก็ได้สาหร่ายเฉยเลยนะครับ เอาทำอะไรอะสาหร่าย เคี้ยวเล่นนะมั้ง โอเค ตรงนี้มีแตงกวาด้วย เขาเรียกแตงกวาทะเลอะเพื่อ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเค ผมจะยึดเกาะนี้เลยแล้วกัน ดีป่าวะ เฮ้ย มีคนมาตัดไม้แล้ว ได้เหรอ ขอสำรวจหน่อยละกันนะ น่าจะเป็นหมู่เกาะนะครับ แถวนี้ มีเรืออำพรางยังไม่ได้ ทางเนี้ยเป็นเรือนะ น่าจะเป็นเรือนะครับ ที่เป็นแท่งไม้ขึ้นมา หรือเปล่า ไม่รู้นะ ทำไมเกาะมันโดดเดี่ยวจังเลย เฮ้ย เกาะใหญ่ ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่นะ มีดินนี่ หรือเปล่า จะเช้าแล้ว เกาะที่เป็นทราย เฮ้ย แต่เกาะใหญ่ ผมอยู่ได้ แค่นี้ผมก็พอใจแล้วนะครับ เช้าแล้ว โอ้เวน โอ้ หนีก่อนเลย หนีก่อนเลย อยู่ไม่ได้นะครับ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ขอสำรวจรอบหน่อยหนึ่ง เกาะมันสูงดีนะเนี่ย เลือกจะยึดเกาะนี้เป็นฐานเลยดี คิดก่อนคิดก่อน สำรวจเพิ่มดีมั้งเนี่ยนะครับ ข้างหน้ามีเกาะอีกไหม ต้องสำรวจอย่างนี้ ถ้ามีเกาะอีกเราก็ เกาะอื่น ถ้าไม่มีค่อยกลับมาที่นี่แล้วกันนะครับ ขอให้เจอต้นไม้ ข้าเกลียดความแห้งแล้ง เอ๊ะ นั่นเกาะหรือเปล่า เฮ้ย นั่นมันเกาะอะไรกันน่ะ ไห นั่นมันทวีป นั่นมันไม่ใช่เกาะ มันคือแผ่นดินใหญ่ ใช่เปล่า โอเค ผมอยู่บนเขานั่นแหละ ดีละ นะครับ ชอบความเย็นนะครับผม ก็จะอยู่บนเขานี่แหละ ได้ที่แล้ว เราได้บ้านอยู่แล้วนะครับ โอ้ โอ้ สวย นี่ยังไม่ได้อัปเดต 1.17 นะ ภูเขาใหม่อะไรอย่างนี้ ถ้าอัปเดตด้วยแล้วก็ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ปึ๊บ ไอ้หินหล่น อยากให้มีทอร์เดนที่ปาได้ ยังไม่มีดีนะครับ ถ้ามีน่าจะสนุก โอเค ขึ้นง่ายละตรงนี้ สวยดีนะครับ วิวตรงนี้ ผมว่าเปิดวิวดิสแทนน้อยไปนะครับ พอให้มันเหลือเซิร์ฟน้อยลงก่อน ตอนนี้เปิดทั้ง4เซิร์ฟ VPS มันจะบ้าตายเอานะครับ เฮ้ย ตรงนี้ทำได้นะ ทำพวก ตกแต่งให้มันเป็นแบบ ตรีมแบบบนเขาอะ โอ้ สวย โอ้ ผมจอง ตรงนี้ <laughs> จองเลย ทำเลดีเกิน เฮ้ย เป็นภูเขาล้อมรอบนะครับ อย่างนี้ดีนะครับ เหมาะกับการเป็นบ้านเรา กินอาหารแป๊บ โอ้ กินเป็นชาติเลยนะครับ โอ้โห ฝั่งหลังเป็นไทก้านะ ขอเดินอ้อมหน่อยนะครับ ไม่มีเตียงเซฟด้วยนะ ถ้าตายเนี่ย ลำบากเลย ลำบากมากเลยแหละนะครับ ต้องมานั่งเก็บของทีละชิ้น โอ้มีทาน โอเค ข้างหลังนั้น หลังนี้เป็นป่าไทก้านะครับ แล้วก็มีเกาะหมู่เกาะน้อยด้วย โอเค นะครับ อันนี้เป็นเขาตะปูใช่ไหมเนี่ย โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน วันนี้เรามีพื้นที่ในการ มีทำเล มีสถานที่ในการสร้างบ้านเอาชีวิตรอดแล้ว มีน้ำล้อมรอบด้วย อันนี้ก็ดีว่ะ ผมว่าจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตรงนั้นอะ ตรงนั้นเลยนะครับ อันนี้เป็นถนน เป็นฟาร์ม เป็นอะไรก็ว่าไป บ้านถ้าอยู่หลังๆหน่อยติดเขาอย่างเงี้ยนะครับ ทำเล โอเค ผมพอใจแล้วนะครับ ส่วนฝั่งนู้นก็ให้คนอื่นเขาอยู่ไปเนาะ โอเค ถ้าไงคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วย นะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อ๋อ แล้วก็คลิปลงทะเบียนที่ผมลงไปก็ทำตามได้เลยนะ เดี๋ยวไปรับนะครับ